สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผม Jantakong Short news ในคลิปนี้นะฮะผมจะพาท่านผู้ชมนะครับผมมาดูอันดับหนึ่งของคลีนชีทของดาวซัลโวและก็ของแอสซิสต์นะเริ่มจากคลีนชีทกันก่อนเลยนะฮะอันดับหนึ่งก็เป็นฮูโกโยริสของท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับผมหลังจากผ่านไปสามนัดนะครับผมสเปอร์นะฮะสามารถเก็บคลีนชีทได้ทั้งสามนัดเลยนะฮะก็เลยทำให้ฮูโกโยริสนะครับผมอยู่ในอันดับหนึ่งนะครับผมของคลีนชีทนะครับอันดับดาวแอสซิสต์นะครับผมอันดับหนึ่งก็นำเดียวๆเหมือนกันนะฮะนั่นก็คือพอลป็อกบานะครับผมแอสซิสต์ไปทั้งหมดห้าครั้งนะครับผมแค่เฉพาะเกมแรกก็ล่อไปสี่แอสซิสต์เลยนะฮะถือว่าค่อนข้างสูงนะครับหลังจากผ่านไปสามนัดมาถึงสุดท้ายนะผมเป็นอันดับดาวซัลโวของพรีเมียร์ลีกนะครับนะครับผมอันดับหนึ่งก็เป็นมิเชลอันโตนิโอนะครับผมยิงไปทั้งหมดสี่ประตูนะครับผมโอเคครับท่านผู้ชมถ้าใครชอบ Short News อย่างนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe Channel Ball JanTaKong ไว้ด้วยนะครับผมเพื่อที่จะไม่พลาดนะครับเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับผมหรือสถิติเล็กๆน้อยๆนะครับผมหลังจากผ่านแต่ละ week ไปนะครับผมก็ผมอ้างอิงจากเว็บ พรีเมียร์ลีก ดอท คอม นะครับเป็นเว็บแท้ๆของพรีเมียร์ลีกสถิติอะไรต่างๆเนี่ยแม่นยำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับผมยังไงก็กดไลค์กด Subscribe ไว้นะครับผมแล้วก็เจอกันใน Short News คลิปนะครับผมสวัสดีครับ